ลูกแมวน้อยลูกแมวน้อยลูกแมวน้อยขี้ดื้อ ขี้ดื้อมากๆนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะดูเล่นดูเล่นดูเล่น ดูเล่นดูเล่นดูเล่น ดื้อจริงๆเลย มันจะเป็นไข่เจียวไข่เจียว ดูนะดูนะ ไข่เจียว น้องแมวไข่เจียว ดื้อมากๆเลย นั่นน่ะไล่จับแมลงบ่นี่ ทำไรฮะไข่เจียว ทำไรเนี่ยรู้จักชื่อเลยนะเรียกไข่เจียวหันฟับเลย ทำไรเนาะ หืม ดื้อมากๆน้องไข่เจียว ดูนะ ทำไรครับ ทำไรเนาะ นู่นนะเล่นแล้วครับเล่นแล้วนะครับผม เพิ่งได้สองเดือนกว่าๆนะครับน้องแมวนะครับผม เพิ่งได้สองเดือนกว่าๆนะครับผม มาแล้วมาแล้ววิ่งตามตูดแล้ว แอบมองแล้วแอบมองแล้วแอบมองแล้ว เห็นแมวตัวใหญ่แอบมองเลย เห็นแมวตัวใหญ่แอบมองแล้ว น้องแมวน้องแมวไข่เจียวนะครับน้องแมวไข่เจียวนะครับผม ข้าวผัดไปไหนเนาะข้าวผัด น้องแมวก็จะขี้ดื้อมากๆ ไข่เจียวทำไร ฮะ ทั้งดื้อทั้งซนนะครับน้องแมวนะครับผมมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปนู่นแหละไปนู่นแหละ ผมก็นั่งรออยู่นะครับนู่นนะครับผมไม่นี่มีตัวเดียวนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะครับผม